เป็นไง ไปเยี่ยมแม่ค้าดิว่าขายกันหมดหรือยัง ขนมตาลอร่อยพี่เอกชิมยัง
ยังไม่ได้ชิมหรอก
โอ้ยโคตรอร่อย
ขนมอะไรนะ
มา
ขนมอะไรครับ
โอ้ยขนมตาล
โอ้
นี่มา มามามา นี่ผักก็ขายดีเห็นไหม ผักก็ขายดี ผักก็ขายดีนะผักก็ถูก สิบบาท
เยอะ
สิบบาทเนี่ย โคตรถูกเลยผัก
พี่ค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่
มา ไม่ร้อนเหรอลูกค้า
ถ่ายรูปกับตัวน้อยหน่อย
นะไม่ร้อนเหรอเอามามา
เฮ้ยทำผมก็หล่อเลย เนี่ยแหละตัวจริง ตัวจริงปอกแขนเลยปอกแขนเลยปอกแขน กอดสิกอดอยาก เอออยากกอดไม่ใช่เหรอ อ่ะเร็วๆอยากกอดก็กอด
อาย เอามากอดกอด
อยากกอดให้กอดเด้อ
อายอาย อายไปเอาขนมตาลขายดีคีบไม่ทันแล้ว หมดแล้วพี่เอกมาชิม
อืม
พี่เอกมาชิมแล้วมันจะหมดแล้ว
พี่เอกอยู่ข้างหลังนู้นแหละครับ
ปะโถ
ดีแล้วครับ
มา มานี่ มานี่มานี่ มาชิม มามามา กล่องนี้เอาได้ไหม กล่องนี้พี่ยาซื้อเลยมา พี่ยาซื้อพี่ยาซื้อควักตังก่อน เอาแบงค์ร้อย ให้พี่เอกชิมอันนี้พี่เอกยังไม่ได้ชิม โคตรอร่อย
หอมครับ
โคตรอร่อย
ผมมาดมเมื่อกี้หอม น้าแตกเนี่ย
อืมอร่อย ของพี่ยาพี่ยาจ่ายกล่องนี้
โคตรนุ่มเลย
แบงค์ร้อยแบงค์
โคตรนุ่มเลย
อร่อยเนาะ อืม
นุ่มละลายละลายในปาก
นี่มา ให้ให้ให้ตะเวนแดกก่อน อร่อยมาก
คือละลายเลยครับนุ่มมากเลยครับ
อร่อย เฮ้ยเดม
มะพร้าวมะพร้าว
อ่ะใส่มะพร้าว
ต้องโรยมะพร้าวด้วยครับ หอม
อ้าวตะเวนแดกตะเออแดก ตะเออแดกชิมเนี่ย โน่นโน่นโน่นหมดแล้วหมดแล้ว
อืม
หมดแล้ว
ทำไมมันเหนียวอ่ะ
อะไรอ๋อเปลือกเปลือกโอ้โห
อร่อย เป็นไง
นี่
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยมาก สามห้าสามกล่องร้อยนี่แพงไหม
ไม่แพงครับ
ไม่แพงโอ้
เป็นตาลสด
อร่อยอร่อยมาก
สดสดสด
คือแบบว่าพี่อาว่าไม่เคยกินขนมตาลที่อร่อยเท่านี้มาก่อนเลยนะในชีวิต
มันจะนุ่มละมุน
มันพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ครับมันไม่หวานเกินไปไม่เลี่ยน
มันมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าขนมตาลเนี่ยมามาเพื่อโรงงานพี่ยาโดยเฉพาะเลยนะ นะจริงๆป่ะ
จริงครับ
อร่อย
คือมันนุ่มละมุน
คือมันอร่อยมันมันลงตัว
แล้วแล้วนึ่งร้อนๆเนี่ยนึ่งร้อนขึ้นไม่มากเนี่ย
อืมหอมมากเลย
ครับนึ่งกันสดๆเลย
ไม่หวานไม่
ว่าจะไม่กินแล้วนะ
ไม่หวานด้วยนะ
มันอดไม่ได้
เข้าเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
กำลังดี
อร่อย
อืม
อ้าวชิมชิม
ขอบคุณครับ
พี่ยายชิม ชิมแล้วบอกว่าอร่อยไหม ชิม
ยังไม่ได้เสีย
อร่อยอ่ะพี่เอก อืม อร่อยมาก จะหมดแล้ว
เป็นไงไม่
วันนี้มากี่โล
เนื้อนิ่ม
เนื้อนิ่มหอมไหม
สิบเก้าโลพรุ่งนี้มาสองเท่าวันเนี้ย จริงๆพรุ่งนี้คนเยอะกว่านี้
ไม่ว่าจะเยอะกว่านี้เยอะ
ขนมตาลชุดละสามสิบห้าสามชุดร้อย
อร่อย
ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ
อร่อย อร่อยไป
ครับผม
อืมร้านนี้ดูคิวร้านนี้เนี่ยพี่เอก คิวร้านนี้แน่นมาก
ครับผมครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
เพชรบุรีอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหน
อร่อย
ขายอะไร
พี่เอก เขาจะพาเราไปเที่ยวสวนมะยงชิด
จริงเหรอ
เจง เอาเบอร์โทรให้พี่เอกด้วยเดี๋ยวให้พี่เอกเนี่ยเนี่ยไอ้สามคนเนี่ยไปถ่ายที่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 สวนเขา เนี่ยเขาปลูกเองขายเอง
อ๋อ
เขาบอกว่า ไปขายส่งพ่อค้าคนกลาง
นี่คืออะไรชิมครับ
ชิมเลย
อ๋อที่เป็นลูกเลยเหรอ
เอาให้พี่เอกชิมเป็นลูกเลยคนละลูก เช็ดก่อนนี่เช็ดก่อน เช็ดก่อน เช็ดก่อนเพราะว่า เขาจะพาไปเที่ยวสวนเขา เขาปลูกเองเขาขายเอง ราคาไม่แพงที่อื่นเขาขายโลละสามร้อยห้าสิบ แต่ที่นี่ขายโลละสองร้อยห้าสิบถูกกว่าที่อื่นร้อยหนึ่ง อันนี้มันกรอบมันอร่อยไงเพราะเขาเก็บมาเมื่อวาน
หวาน
สดจากต้นมันจะกรอบ
ใช่
อร่อยไหม
อร่อย
วันไหนวันไหนพี่เอกไปถ่ายวันไหน
อมเปรี้ยวอมหวาน
วันจันทร์ได้ไหมพี่เอก
ได้ครับเข้าไปได้ครับ
ไปเลยไปเลยเขามีสวนเอง
ไปถึงผมไปเหรอแล้วพี่ยาไปปะ
เออ ไม่ไป <laughs> พี่ยาไม่ไป
อ๋อ
พี่ยาให้พี่เอกไปไง
ผมตั้งตัวก่อน
เออ
ผมตั้งตัวก่อนครับ
<laughs> พี่ยาไม่ไป อยู่แค่นครนายกแค่นี้เอง
เดี๋ยวไว้ผมไปบ้านภรรยาเข้าใจ
เนี่ยเนี่ย โลสองร้อยห้าสิบ ที่อื่นขายสามร้อยห้าสิบเขาปลูกเองขายเองอันเนี้ยไป อันเนี้ยพี่เอกยังไม่น่าจะได้กิน
เออแล้ว
อร่อย
เพราะเราชิมด้วยกันอยู่วันนั้น
อ๋อเหรอ
วันนั้นที่เราชิมด้วยกัน
เอออร่อยอร่อย ไป อันเนี้ยมันต้องกินทั้งเปลือก
ใช่
อันเนี้ยต้องกินทั้งเปลือกนะถึงจะอร่อยนะ
อมเปรี้ยวอมหวาน
มาเร็วไป เจ้าไหนที่พี่เอกยังไม่ได้ชิมบ้างวะ
ผมตา
อันเนี้ยอร่อย
ย่าจะเก่งจัดจานเลยเก่งจานจัดเจ้า
ซอยไหนซอยไหนคนก็แน่น อะไรนะ น้ำสลัดไม่ไม่น่าจะได้
พี่ยาครับ เออแดกกับเป็นแดกยังไม่ชิมปลาทูครับ
โอ้ <laughs>
เฮ้ย
จะชิมตั้งแต่ผักชีแล้ว
ขอทอดก่อนได้ไหม
ฮะ ไม่ชิมเหรอ
ยังไม่ชิมเลยครับ
ไม่ชิมเหรอ
ขอขอทอดก่อนได้ไหม
ชิมตรงนี้ครับต้องชิมตรงนี้มันเป็น
หนูนึ่งมาใหม่ๆ
มันเป็นกฎของพวกเราครับให้ชิมตรงนี้ครับตะเวนแรกถ้าแรกจะชิม
ไหนล่ะ
ชิมไหมหนูจะแกะให้
เนี่ย แล้วแล้วเป็นเอกชิมยัง
แล้วผมเคยกินแล้วปลาทู
ได้ขายกล่องเท่าไหร่
ผมนึ่งมาใหม่เลยเนี่ย
โอ้ถูกอ่ะ
ที่แรกจะขายสามห้าแต่นี่
อยากรู้ อยากรู้ว่าเนื้อเป็นไง
อยู่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
พิยา
ไปเอามาเลยไป ไปเอาไหมสะเอิกแดกชิมไปเอามาเร็ว
เอามาติดกล่อง
ไปเอาไปเอามาไปเอามา
มันสุกแล้วทานได้เลย
เนี่ย
กินไม่ได้
หนูต้มมาสุกแล้วพี่ยา
มันนึ่งมาแล้วครับ เป็นเป็นปลานึ่ง
เนี่ยหมดแล้วค่ะวันนี้ต้มไม่ทัน
แต่ปลาต้ม แมวยังกินได้เลยถูก
แต่
เฮ้ยมึงก็เดี๋ยวกลับไปยุ่งอีกนะ
<laughs> เขาไปเอาข้าวหมกมาให้ชิม
ข้าวหมกข้าวหมกไก่
นี่ข้าวขาหมูยี่สิบขายโคตรดีเลยพี่เอก ขายดีมาก ไปสัมภาษณ์เขาหน่อยไหม ไม่น่าจะได้ไม่น่าจะตอบได้ ไม่น่าจะตอบได้ นะ
หมุนหัวหมุนเลย
นี่ทีหลังอะบอกลูกน้องเจ๊ดิเขาจะให้ก่อน <laughs> นี่ไม่ฉลาดเลย ไป บอกว่าพี่พี่หนูทำงานอยู่นะเจ๊บอกว่าให้หนูก่อนได้ไหม
<laughs>
ไป มา
จะทำอะไรครับถ่ายรูปเหรอ
ร้านนี้ก็ขายดี
ไปครับไป
ซอยนู้นก็แน่นซอยนี้ก็แน่น ไม่รู้จะไปซอยไหนดีแน่นหมด
มาเลยมาเลย
ขายดี
เดินเดินไปเลยเดินไปเลย
พี่ยาคะ
พี่ยาครับ
พี่ยาคะ
ขอบคุณมากค่ะ หนูเป็นแรงบันดาลใจนะคุณนะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผมเพิ่งเอามาเราเพิ่งว่านาวมาใหม่พี่ยา
มาใหม่อะไรล่ะ
เพิ่งว่านาวมาใหม่
พี่เอกเขากินกันจนจะแบบว่าเบื่อแล้ว
เข้าเลยเข้าเลย
อ๋อ
พวกพี่เอกเนี่ยยังไม่ได้กินเนาะ
แต่ผมผมเมื่อเช้าซื้อกินแล้วครับ
จะกินเลยจะกิน
เมื่อเช้าซื้อกินแล้วครับเรียบร้อยครับ
อร่อย อร่อย เอามามามา
ผมมาซื้อกินแล้วเมื่อเช้า
มันอร่อยอันเนี้ยแต่ว่าพี่เอกยังไม่ได้ออกช่องพี่เอกใช่ไหม
เอ่อยังไม่ได้ถ่ายครับแต่ว่าแต่ว่าซื้อกินเมื่อเช้าแล้ว
อ้าวยังไม่ได้ออก อ้าวให้พี่เอกออกช่องพี่เอกหน่อยมา
แต่ว่าแต่ว่าเป็นเอกกินแล้วครับ
เราได้ยินเสียงเราขอเซลฟี่
หักไปด้วยนะพี่ยากินไปกี่แก้ว
ร้อน
เราขอเซลฟี่เลยนะคะเราได้ยินเสียงเราดูตลอด
อ่าเซลฟี่เลย
เอามา
เมื่อเช้าเรามาอุดหนุนกันแล้ว
ให้ให้ใครกินก่อนพี่เอกก่อน
แต่เมื่อเช้าผมเห็นผมเห็นพี่ยาถือกล้องให้เขาอ่ะ
พี่ยาถ่ายให้เขา
ใช่แล้วเขาของผมถ้าพี่ยาไม่ถือไม่ยอมนะ
อืม แม
เอ่๊
เอามาพี่ยาถ่ายให้พี่เอก
อ่าอ่าอ่า
นี่พี่ยาเขาถือกล้องให้เมื่อเช้าเดี๋ยวไปดูนะผมจะลง
อ่า
พี่ยาน่ะเป็นให้ทุกอย่าง
ใช่พี่ยาไปให้เราทุกอย่างแล้ว
ใช่
เออ
อย่าไปดูแล้วผู้ชมเดี๋ยวจะเอาเอาพี่ยาเนี่ยไปไปให้ดูผู้ชมดูเมื่อเช้ายืนถือกล้องนี้เลยพี่ยา
อ่ะ พี่ยาน่ะเป็นให้ทุกอย่าง
สุดยอดจริงๆพี่คนเนี้ย
เป็นไง
จะบอกว่าพี่เยอะเยอะยืนแป๊บนึงสดชื่น
<laughs> สดชื่น <laughs> อร่อยเนาะ
อืม คือ มันมีวุ้นด้วย
สิบห้าบาท
มีวุ้นนะครับ อืม
สดชื่นมากเอาไปคนต่อไปมา
ขอบคุณพี่ยามาก
เอามาซะเออแดกเดี๋ยวรอคิวแป๊บนึงเขากำลังชิมน้ำอยู่
อ๋อ
<laughs> รอคิว มาซะเออแดกมา
กดเลยนะ
มาพี่ยาถือให้มา
กดดิกดไว้เลยกดเลย
เอามามาเขามี เอามา ถือถือถือมานี่
อ้าว ยังไง
นี่พี่ยาเป็นให้ทุกอย่างนี่ดู
พี่ยาละรักเท่ากัน
นี่พี่ยาหลักเข้ากันพี่ยาถือให้หมด
เดี๋ยวดิดูดแล้วยังไม่ทันจะ เอาไว้ เอาไว้เอา
นี่นี่พี่ยาแบบ
มืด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 มันมืดมองไม่เห็น
ดูแลด้วยไง มันมืดมองไม่เห็นต้องหันหน้าทางนี้ต้องทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตรงนี้เลยเอาเลยเอาเลย เป็นไงเป็นไง
ชุ่มคอเลยครับ
ชุ่มคอ
อร่อยชุ่มคอ
อร่อยมา
กินแล้วสดชื่นมาก
กินแล้วสดชื่น
พี่ยาเป็นให้ทุกอย่าง
ไป นี่นะ เอาไปไปจับจับ อืมเอามาตะเวนแดก